สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุวรรณภูมิได้จัดกิจกรรม ปลูกป่าเพื่อเป็น จิตอาสาถวายแก่สมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งป่าที่เราปลูกในวันนี้จะมีสอง สอง สองลักษณะคือหนึ่งป่าสมุนไพรจะเป็นต้นไม้ที่มานำเป็นสมุนไพรเต้น ตัวอย่างฟ้าทะลายโจรหรือขิงข่านะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวในภาวะที่ประเทศชาติกำลังเจอปัญหาวิกฤตโรคโควิด แล้วขณะเดียวกันกรมการพัฒนาชุมชนมีกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร วันนี้เรากับทางวัดพระผาชัยได้ร่วมกันสร้างความมั่นคงทาง อาหารโดยปลูกพืชผักสวนครัวในบริเวณวัดร่วมกับ วัดซึ่งเป็นกิจกรรมเดียวกันนะครับ วันนี้เราร่วมความได้รับความร่วมมือจากพี่น้องทั้งหมดสี่หมู่บ้านนะครับ ร่วมกัน
ครับช่วงนี้ในเขตเทศบาลตำบลจำปาขันของเราทั้งสิบสองหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการฝ่ายท้องที่และท้องถิ่น เราก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติตน เช่นการปลูกผัก ปลอดสารพิษเพื่อบริโภคในชุมชนและจำหน่ายให้กับสมาชิกทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์ของเราซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวม จิตใจหรือศูนย์รวม ของชุมชนในเขตเทศบาลตำบลจำปาขัน ได้ปลูกผัก ปลอดสารพิษไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ หรือแม้แต่กระชายหรือ สิ่งของต่างๆที่บริโภคไม่ว่าจะเป็นแตงถั่วฝักยาว มะเขือมะพริก มะละกอ ซึ่งเป็น เครื่องที่จะบริโภคของชุมชนของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชุมชนของเราทั้งสิบสองหมู่บ้านตระหนักดีว่า ช่วงนี้เป็นภาวะภาวะ ของ โรคระบาดคือ โรคโควิด สิบเก้า ครับในภาวะ ปัจจุบันนี้ไม่ว่าเป็นช่วงที่ปิด ปิดหมู่บ้านปิดอำเภอปิดประเทศ ลูกหลานทะลักเข้ามา ชุมชนของเราก็อยู่ได้ครับ ทั้งสิบสองหมู่บ้านเพราะว่าเรามีการปลูกรณรงค์และการปลูกผัก เพื่อบริโภค ไม่จำเป็นจะต้องไปจับจ่ายซื้อสอยจากตลาดมาบริโภคเพราะว่าเรามีอยู่แล้ว ถึงท่านจะไม่มีเงินที่จะมาซื้อ ของเราก็มีการจุนเจือแบ่งปันซึ่งกันและกันทั้งสิบสองหมู่บ้านเพื่อชุมชนของเรา จะ ได้มีผักบริโภคได้ตลอดปีไม่ว่าจะปิด นานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าชุมชนของเรามี ผัก ที่จะบริโภคตลอดทั้งปี